อ่านี่ก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แทนของเราหมู่ที่เจ็ดนะครับก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านเลยที่มา ร่วมทำบุญประจำปีนะครับท่านอบต เจี๊ยบของเราด้วยนะครับหมู่เจ็ดของเราอบต เจี๊ยบราชาเทวะก็จะมาทุกปีเลยนะครับแล้วก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมทำบุญปีนี้นะนี่เจ๊เจี๊ยบนะครับเจ๊ชอนนะครับนี่เลยนะร่วมทำบุญ กันแม่บ้านแม่ครัวนะครับป้าแรมนี่เลยนะครับเห็นหน้า คาตากันทุกปีเลยนะครับแม่ครัวนี่ทำ กับข้าวอร่อยมากเลยนะครับนี่ก็แฟนของเจ๊เอื้องนั่นเองนะครับนะ ก็ยังไงก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยเจ๊หมวยเนี่ยนะครับก็ นี่เลยผักนะครับ ผักแม่ค้าขายผัก <laughs> นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยที่มา ร่วมทำบุญกันทุกปีเลยเห็นหน้าค่าตากันอย่างนี้นะครับ นะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่เข้ามาร่วม ร่วมไม้ร่วมมือการทำบุญเราก็ทำให้มีความสุขนะครับก็นิมนต์พระ มาเก้ารูปด้วยกันขอบคุณทุกฝ่ายนะครับทางอบตก็มีหลายท่านเลยนะครับทางอบตราชาเทวะนั่นเองก็มีหลายท่านอบตแพรวด้วยนะครับอย่างนี้เลยแล้วก็ท่านสสแล้วก็ ท่านอาจารย์คณิน อธิอธิศักดิ์ชานนท์นะครับอาจารย์ของเรานะครับก็มาร่วม ทำบุญด้วยนะครับ เลยนะครับขอบคุณทุกฝ่ายเลยทุกหน่วยงานนะครับขอบคุณ แม่ครัวขอบคุณเด็กๆนะวัยรุ่นนะแต่ อามาสนุกกันกับเด็กๆนะเต้นกันไปนะครับอืมนะครับในเทปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ที่มาร่วมทำบุญกัน
เยี่ยมมาก เอาคนคนที่อยู่ข้างๆแม่แล้วมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะคนนั่นน่ะ
เอาสนุกไปก่อนนะครับลูกกำลังไปแลกตังค์กำลังเงินเดี๋ยวตังมาแล้วเดี๋ยวตังมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมิกจะต้อง
หนึ่งไอ้ตาเดี๋ยวก็ออกมาลูก
ใครเต้นเยอะได้เยอะ
เช่นกันนะครับ
โอ้โหคนนั้นก็ไม่ธรรมดาเนี่ยข้างบนน่ะเอาเต้นน่ะลูกเต้น
ข้างบนลงมาหน่อยข้างบนหน่อย
ถ้าไปเต้นไม่ได้ตังค์นะ เออ เอายกหน่อยยกหน่อยลูกยกมือ
โอ้โห
ด้วยยกมือด้วย
นี่ชุดอะไรนะ ชุดอะไรนะนี่โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย เอาเสื้อสีโอ้โหโอ้ตาไม่รู้เเนี่ย โอ้โหเยี่ยมมากเลย ระวัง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 อย่าไปเหยียบเล็บขบกันนะลูกนะ
เอามากันเยอะๆเลยลูกหลานลูกหลานมากันเยอะๆมาเต้นกันเลยลูก
ถ้าไปเหยียบเล็บขบกันก็อภัยให้กันนะลูกนะ
ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อยากสั่ง โหเธอ โตบาสิละ
เอาในตัดในโตในโตนี่ทำไมอยู่ข้างบนในโตลงมาในโตลงมาโอ้โหสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับตังค์เลยนะลูก
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade.